ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนมานี่ครับ มาขัด สีรถนะครับพอดี จริงๆแล้วผมซื้อมาเพื่อจะจะเคลือบ เคลือบแก้ว รถแต่ว่า รู้สึกว่ารถผมมันจะสี คือรถผมอ่ะสีมันเกิน หนักอาการคือหนักเกินไปที่จะใช้น้ำยาเคลือบแล้วครับเพราะว่าสีมันจะเกิน สิบปีนะฮะรถมัน ก็จะหมองเยอะนี่ผมจะใช้เป็นการ เคลือบเงาทำความสะอาดกระจกเอ้ยไอ ไฟหน้านะครับไฟหน้ารถ พี่ว่ามันจะใช้การใช้กันได้นะครับเคลือบเงาหน้าไฟหน้ารถมันเหลืองนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ไหมลองดูนะครับเพื่อนๆ จะเป็นน้ำยาเคลือบเงานะครับเคลือบเงาเคลือบเงาเราจะเอาไปทำความสะอาด ไอ้ไฟหน้ารถที่มันเหลืองนะครับเนี่ยอาการก็เหลืองเหลืองนะครับมันจะแบบหมองหมองมองดูเปิดเวลาไฟกลางคืนจะเปิดไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็ลุยเลยครับ เราคอยดูผลงานนะครับว่ามันจะ ออกไหมครับเนี่ยเป็น พวกอ่า เป็นแบบพวกรอยแมลงคราบแมลงเกาะตามหน้าที่เราวิ่งกลางคืนก็จะเป็นมีคราบแมลงคราบไปเกาะนะครับ ก็จะลองพ่นฉีดแล้วขัดด้วยนะครับก็ขัดไปเลยครับ ใช้ใช้ตัวนี้ แทนได้ครับแทนที่ว่าคิดว่านะครับนี่ฮะเริ่มเงาขึ้นมาฮะ นี่รถผมเพิ่งล้างใหม่ๆนะครับมันล้างไม่ออกนะครับที่รอยแมลงที่อยู่ติดข้างหน้าที่เกาะแน่นนะครับมันนานแล้วนะครับมัน ล้างธรรมดาไม่ออกผมจะลองใช้ตัวนี้ขัดดูนะครับ น้ำยาเคลือบ ก็อืมเนี่ยขัดขัดไปสักพักหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับมองเห็นแล้วว่ามันใสขึ้นนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำยาเคลือบ เงาทำความสะอาดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับเพื่อน จะออกแรงนิดนึงนะครับออกแรงออกแรงหน่อย นี่ครับ ใสขึ้นมาแล้วนะครับ รถรถเนี่ยผมเพิ่งล้างใหม่ๆนะครับล้างผมขัดยังไงก็ไม่ออกน้ำยาล้างรถนี่ขัดคราบแมลงคราบคราบแมลงพวกนี้น้ำยาล้างรถธรรมดาไม่ออกนะครับ นี่ฮะด้านยังไม่ได้ขัดก็จะเหลืองๆอย่างนี้ครับ ส่วนคราบแมลงก็จะผมก็จะพ่นไปแล้วก็ขัดไปนะครับ นี่ฮะ ก็ช่วยได้ เยอะพอสมควรเลยนะครับ สำหรับคราบรถเก่าๆรถ ใช้งานมาแล้วไม่เคยได้ใช้น้ำยาพวกนี้ล้างเช็ดเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับก็ออกเงาพอสมควรนะฮะด้านนี้ยังไม่ขัดยังไม่ได้ขัดนะครับ ลองขัดเลยครับ ก็ เราขัดกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ความเงาใสก็ มีให้เห็นนะครับ นี่ใช้ได้เลยครับ ถือว่าแก้ขัดได้นะครับ น้ำยาตัวนี้จะไม่ทำลายสีรถด้วยนะครับเพื่อนๆใช้แล้วสบายใจว่าไม่ไม่กัดสีรถเรานะครับ นี่ฮะ เศษ พวกคราบแมลงที่เกาะอยู่แน่น มานานแล้วนะครับ ก็หลุดออก เงาพอสมควรเลยนะครับ นี้นี่ขนาดขัดแค่มือนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะครับ ถ้าใช้เครื่องปั่นน่าจะออกได้ดีกว่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ